ก็ยากกว่ากู
กูยางได้หมด
ใช่แดนขวาอยู่
บรรลุหอค้า วันนี้นอนริมโขง แลนด์สเคป คาเฟ่ บรรยากาศริมโขงดีมากครับ ดู ที่เหมาะมาก เดี๋ยว มีตลาดนัดที่วัด พอดีเลยเดี๋ยวบรรยากาศใช้ได้ ถือว่าเยี่ยม ชุดบรรลุหอคำครับ มีขายสินค้า มีผักพื้นเมือง มีหมูมีไก่มีอาหาร มีผัก พื้นบ้าน โอ้ขนมจีบ แล้ววันนี้มานอน ที่นี่
Landscape ครับผม
แลนด์สเคปนะแลนด์สเคปแคมปิ้ง
ชื่อ
ก็มาเจอ
บอกตาย
เจอเจ้าถิ่นเจ้าของ
ชื่อชื่อชื่อ
น้องๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เลยพูดคุยกัน
แลนด์สเคปหอคำครับ
แลนด์สเคป ที่หอคำบึงกาฬครับบึงกาฬ
ครับอำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬครับ
เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่ให้พร้อมก่อนนะเดี๋ยวบรรยากาศดีมากครับมันติดริมโขง เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้นะครับดู ดูรอบๆก็ใช้ได้
เออพี่เขาได้ถ่ายรูปกับผมอยู่
นี่
มันกินได้เหรอพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูงูที่บ้านนี่บ้านน้องนี่
ครับป้ามีโชว์งูอาบน้ำงูเห่าครับ
น้อง น้องสุรชัย สิงห์ดงสิงห์ดง
สิงห์ดำครับเขาชื่อสิงห์ดำ
สิงห์ดำอ่ะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวไปดู เล่นงูเห่าไม่ใช่มันไม่ใช่งูสิงนะมันเป็นงูเห่านะ นะ
เป้มันก็มามือเดียวมามือเขายากนั่นยากนี่โอ๊ยบ่ได้พ่อบ่ได้กินน้ำมึงแล้วเป้ยำนั่นเลย ก็ยากกว่ากู
กูยางได้หมด
ใช่แดนขวาอยู่
หางหน้าลักกี้ครับ
นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ เริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาว อ่าเริ่มนักดนตรีเสียงออกมาแล้ว เสียงขิงเสียงกลองออกมาแล้ว นี่วิวฝั่งโน้นลาวนะครับ ลาวก็ไม่มีอะไรครับตรงนั้นนะก็จะเป็นที่ เรียบๆธรรมดา ฝั่งไทย แถบนี้ฝั่งไทยจะเป็นบ้านหมู่บ้านเป็น ที่พักหมดเป็นอันนี้ก็จะเป็นแคมป์ ครับ แคมป์ มันจะสวย ครับท่าน แลนด์สเคป ตอนนี้ตอนนี้นักดนตรีกับนักร้องกำลังวอร์มกันอยู่นะครับ
ว่าว่าว่า
เนี่ยที่แลนด์สเคป แลนด์สเคปแคมป์คาเฟ่นะครับบึงกาฬ โอ้
น้ำแข็งมาเลยเพื่อน
เข้าท่าเข้าท่าเนี่ยริม ริมฝั่งโขงนะครับเนี่ยโอ้โหจะมากันเป็นกลุ่มมากันเป็นทีม มานั่งที่นี่บรรยากาศดีมากครับโอ้บรรยากาศฝั่งลาวก็ดูสวย
โอ้ บ้า
ขยะ ขยะในถัง ที่ตั้งได้อะไร เปลือกลำไยหรือซองบุหรี่ อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆหรืออยากจะมีน้องตุ๊กตา ฉันรีบเอาไป อวดวินัยลูกชายของป้า ถ้าแขนไม่คม ไม่มีลูกตา จะให้ลุงมาช่วยเสริมเติมแต่ง อยาก ตั้งอยู่ในใจ ใส สะอาด วาดต่อเติมเพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่วตามซอกซอยของเมืองมัวมัว มือน้อยๆค่อยๆคุยเคีย
เช้านี้ที่ ริมโขงนะครับที่ Landscape Camping Cafe อากาศเย็นสบายครับ สิบเก้า องศาแม่น้ำโขง ไม่มีหมอกนะยัง ปลอดโปร่ง ดีครับบรรยากาศ บริเวณก็กว้าง อากาศก็ใช้ได้ อยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็แยกชายหญิง ชาวบ้านก็หาปลากัน เขาบอกได้เป็นพวกปลาขาวปลาตะเพียนได้มากกว่า ปลา ปลาเนื้อปลาหนังไม่ค่อยได้ วางข่ายกันนะเนาะ มันดึงข่าย ปลาก็ไม่ค่อยมีนะเขาบอก ตรงที่แม่น้ำโขงมันก็กว้างใหญ่ขนาดนี้มันน่าจะมีปลา คืน รถวิ่งฝั่งลาวทั้งคืนไฟแวบแวบแวบ แสดงว่ามีถนนเลาะฝั่งโขง เห็นรถวิ่ง
หลังผูกพันจะคอยตอบสูญชีวัน ชั่วนิจนิรันดร์จะคอย จับหัวใจ น้องเจ้ามีน้ำใด บ้านอยู่หนใด โปรดได้เป็นวจี
ให้รู้ว่าเราอยู่ในเขตไทย <laughs> บรรยากาศสวยมาก ก็เรียบร้อยแล้วอาหารเช้า เมื่อคืนก็ คันเดียว แต่บรรยากาศดีมาก นะเรานอน คนเดียวก็จริงแต่ว่าก็มีเจ้าของบ้านก็นอนอยู่ตรงนี้ ก็ไม่น่ากลัว อากาศสบายสบาย นะเดี๋ยว เก็บของ เดินทางต่ออาจจะ ยังไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวดูกัน <laughs> สวัสดีก่อนลาสเคฟ